วางใจกันดีหรือยัง <coughs> วางจากตัววางเองเลย สั้นหมดสั้นแล้วนะ <coughs> ที่เหลือก็ขยันนะ ขยันว่างล้างดับล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆนะ เนื้อหาตรัสรู้เนี่ยมันก็คือตัดตัวหานั่นแหละ ไม่ตัวไม่เองเนี่ยไม่ตัดไม่เอง ไม่ที่ไม่ใช่อะไรในไม่เองเนี่ย ตัดกันในตัดเอง สั้นสั้นหมดสั้นแล้วนะ สั้นที่สุดแล้ว ก็ไหม้กันไปเรื่อยๆไหม้ไม่เกี่ยวกับไหม้เองเนี่ยไปเรื่อยๆไม่มีอะไรมากนะ มันไม่ต้องไปขวนขวายหา อะไรอีกนะ ถ้า <coughs> จะตรัสรู้เนี่ย ถ้าจะตรัสรู้เนี่ยมันไม่ต้องไปขวนขวายหาอะไรอีก ไม่ต้องไปขวนขวายที่จะรู้นั่นรู้นี่แบบไหนอย่างไรอีกนะ ตรัสรู้เนี่ย ตรัสรู้ รู้แบบเกิดเองเป็นเองอ่ะ รู้แบบไม่ใช่อะไรในรู้อ่ะรู้แบบไม่มีตัวอะไรต้องคอยไปรู้รู้แบบแล้วแล้วไปในรู้ ตรัสรู้ รู้แบบเกิดเองเป็นเองอ่ะ แบบไม่ต้องคอยทำ แบบไม่ต้องไปคอยสรรสร้างไม่ต้องไปคอยปรุงแต่งอ่ะ นั่นแหละตรัสรู้ รู้แล้วแล้วไปอย่างเงี้ย ตรัสรู้ รู้ไม่ใช่อะไรในรู้เนี่ยตรัสรู้ ต้องคอยดูคอยรู้คอยประคองรู้คอยประคองเห็น คอยทำความเข้าใจเนี่ยมันยังไม่ใช่นะ คอยคิดพิจารณาหาเหตุหาผลเนี่ยมันยังไม่ใช่ คอยเพ่งดูเพ่งรู้ติดตามตามติดรู้เนี่ยมันไม่ใช่นะ อันนี้มันโมหะซ้อนนะ เดี๋ยวเลื่อนเข้าไปในร่มหน่อย คือมันใช้แต่จิตไง สิ่งนี้สิ่งนั้นมันก็เลยความหมายแบบนี้ความหมายแบบนั้นมันก็เลยสงสัยนะ จิตเองมันก็อนัตตาจิตเองมันก็อนิจจังจิตเองก็ทุกขังในตัวมันเอง ตัวสงสัยเองก็อนิจจังนะ สิ่งที่ถูกสงสัยก็อนิจจังตัวเข้าไปสงสัยก็อนิจจัง ก็คือวางใจนั่นแหละ อะไรก็ แล้วแล้วไปเลย ภาษาชาวบ้านเรียกว่าช่างมันแต่ในความเป็นจริงคือช่างตัวช่างเอง ช่างตัวมันเองอ่ะ ไม่ต้องไปช่างอะไร คือเกิดมาเนี่ยมันก็มีแต่สอนให้ทำนู่นทำนี่ใช้จิตทำนู่นทำนี่ใช้ความคิด อยู่กับอารมณ์อยู่กับความรู้สึกนึกคิด สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เนื้อหาตรัสรู้ คอยบำเพ็ญคอยเพ่งบำเพ็ญเพียรทำจิตให้สงบอันนี้มันไม่ใช่เนื้อหาตรัสรู้ เนื้อหาตรัสรู้จริงๆคือทุกอย่างมันไม่ใช่อะไรแม้กระทั่งตัวมันเองมันไม่ได้มีความหมายอะไรในตัวมันเองสภาวะจิตสภาวะธรรมแบบไหนมันก็ไม่ได้มีความหมายในความเป็นตัวมันเองเลยแม้แต่นิดเดียว มันไม่ใช่การคอยทำใจทำจิตให้บริสุทธิ์แบบไหนอย่างไรขึ้นมา มันยุติตัวคอยทำ ถ้าปุถุชนทั่วไปก็มีแต่จะเอา เนื้อหาอริยะก็คอยแต่จะละคอยแต่จะปรงจะวาง มันก็ตัวเดียวกันมันคอยจะทำอะไรสักอย่างนั่นแหละไอตัวคอยทำอะไรสักอย่างกับจิตอะ กับสภาวะลักษณะ ตัดสรู้สินะเพราะมันไม่ใช่การคอยทำจิต ไม่ใช่การคอยทำใจ ใจแบบไหนอย่างไรก็ทิ้งเลย หรือไม่ต้องไปให้คุณค่าให้ความหมายกับใจเลย จะรู้แบบไหนก็ไม่ได้อะไรในรู้ไปเลยไม่ใช่อะไรในรู้ไปเลยนะ มันจะได้หมดปัญหา ก็รู้ ไม่งั้นก็มีปัญหาไปหมดรู้นู่นรู้นี่แล้วก็ความเห็นความหมายกับสิ่งที่รู้มันก็เลยกลายเป็นปัญหาไปหมด เข้าใจไม่เข้าใจกลายเป็นปัญหาไปหมดแทนที่จะรู้แล้วแล้วไป เข้าใจก็ช่างไม่เข้าใจก็ช่างมันก็เอามาเป็นปัญหาในจิตในใจ เอามาเป็นข้อสงสัยเอามาเป็นประเด็น จากเดิมที่มันไม่ได้มีอะไรเลยสิ่งที่มันไม่มีขอบเขตอยู่แล้วมันไม่ได้จำเพาะ ว่ามันเป็นอะไรขึ้นมา ก็มีตัวเข้าไปจำเพาะมันแค่นี้แค่นั้นกับมัน มันก็เลยกลายเป็นปัญหาขึ้นมาเลยนะ ก็ไม่ต้องแค่ไหนอย่างไรอีกไม่ต้องแบบไหนอย่างไรอีกนะเนื้อหาตรัสรู้เนี่ย แล้วก็โปรดเลยสิ่งที่ไม่มีขอบเขตสิ่งที่มันไม่มีลิมิตเนี่ยพ้องกันไปเลยว่างล้างดับล้าง พร้อมๆกันไป ถ้ามัวแต่ไปคิดมัวแต่ไปสงสัยมัวแต่พิจารณามัวแต่ไปจดจ่อมันก็ใช้แต่จิตน่ะ <coughs> มันใช้จิตอยู่นะ เนื้อหานิโรธนิพพานเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับจิตนะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจิตเนี่ย ก็คือเลิกยุติ ตัวหลงคอยใช้จิตนะ แบบนี้แบบนั้นกับจิตแบบนี้แบบนั้นกับใจทั้งหลายเนี่ยอยู่ยุติ ก็จบทันที ไปคอยหยุดมันก็ไม่ได้คอยยุติมันก็ไม่ได้พยายามมันก็ไม่ได้ ก็ไหม้กันอย่างเดียวนะ ไหม้แม้กระทั่งไหม้เองไปเรื่อยๆไหม้ก็ไม่เกี่ยวกับไหม้เองเนี่ยระลึกเตือนตัดเรื่อยๆ แล้วปรับไปสู่การโปรดเลยคือทุกอย่างเนี่ยพร้อมกันไป มันทำจิตไม่ได้นะไปคอยทำจิตไม่ได้เลยนะ ให้วางใจเลยว่ามันไม่ใช่การคอยทำมันไม่ใช่การคอยทำอะไรกับจิต ไม่ใช่การคอยไปทำอะไรกับสภาวะไม่ใช่การไปคอยดูคอยรู้คอยเห็นว่าสภาวะเปลี่ยนแปลงอย่างไร มันปรับเปลี่ยนของมันเอง มันคือการยุติตัวแทรกซ้อนนั่นเองแทรกซ้อนจิตแทรกซ้อนกาย แล้วก็ว่างล้างดับล้างกันไปอย่างเดียวนะ อย่ามัวแต่ อย่ามัวแต่ อย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นกับจิตอีก มัวแต่อะไรกับจิตมันก็มีแต่ร่องรอยร่องรอยเนี่ย ร่องรอยของการไปคอยทำ ร่องรอยของการใช้จิตนะ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นน่ะ อยู่ปัจจุบันยังไม่ใช่เลยคอยอยู่ปัจจุบันมันยังไม่ใช่เลยเพราะปัจจุบันมันก็ทิ้งปัจจุบัน เดี๋ยวจะได้จบนะ หมดเลยมันไม่ใช่ทั้งอริยะไม่ใช่ทั้งปุถุชน จบตัวคอยทำเนี่ยมันจบเลยมันหมด มันไม่เหลือร่องรอยของการใช้จิตแบบหลงใช้ มันใช้ในการอุปโลกนะว่างล้างดับล้างอุปโลก เป็นสื่อขึ้นมา สะท้อนเนื้อหาสัจธรรม สะท้อนเนื้อหาความไม่ยึดติด สงเคราะห์เกื้อกูลให้สละนะ เรียกว่ามันใช้กายใช้จิตเป็น ใช้แล้วมันก็ล้างตัวมันเองอ่ะ พอก่อนจะใช้มันก็ สิ่งที่ไม่ใช่อะไรอยู่แล้วเนี่ยเป็นพื้นฐานมันก็ล้างสิ่งที่ใช้ไปด้วยสิ่งที่ถูกใช้สิ่งที่ใช้มันก็ถูกล้างไปด้วยพร้อมๆกันไป ดังนั้นเนี่ยการสะท้อนเนื้อหาสัจธรรมเนี่ยไม่ได้สอน ให้ไปทำอะไรกับจิตนะ ไม่ได้สอนให้ไปทำอะไรกับกายทำอะไรกับจิต เนื้อหาความไม่ยึดติดเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับกายไม่เกี่ยวกับจิต ไปสอนให้ทำจิตสอนให้ทำกายมัน ก็เหมือนไป มันไม่ตรงอ่ะมันไม่ตรง คือมันไม่ต้องไปปรุงแต่งจิตแบบไหนอย่างไรซะก่อนแล้วค่อยวางจิตนะ <coughs> จิตก็ไม่ใช่จิตเองจิตก็อนัตตาในจิตจิตก็อนัตตาอยู่แล้วในตัวมันเองเนี่ย มัวแต่ไปอะไรกับรู้สึกนึกคิดอารมณ์มันก็คือใช้จิตอยู่นะ ใช้จิตที่มันไม่ได้โปรดอ่ะ <coughs> การโปรดจริงๆมันไม่ได้ใช้จิต สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจิตสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรเนี่ยโปรด จึงสามารถยุตินะโมหะได้อุปทานได้ อย่างฉับพลันนะ ถ้ามันเริ่มจากสังขารปรุงแต่งคิดนึกพิจารณาหาเหตุหาผลอะไรเนี่ยมันใช้จิตไปแล้วนะ มันก็คือมันไม่ฉับพลันแล้ว มันไปอ้อมก่อน ก็ไหม้กันอย่างเดียวเลยตัดกันในตัดเองเนี่ยตรงๆเนื้อหาตรงๆนะ สรุปเลยสรุปล้างสรุปเองสรุปล้างสรุป สรุปไม่เอาสรุป เนี่ยได้ไม่โคตรไม่งอไม่บิดเบี้ยวนะไม่ลืมเลือน ก็เรื่อยๆเลยนั่นเองใช้ในการโปรด พาจบช่วย จะกล่าววาจาไม่กล่าววาจาเหมือนเหมือนกันไป มันไม่ใช่การเพ่งเพียรพยายามที่หยุดให้ได้นะ มันไม่ใช่การหยุด จิตนะ มันไม่ใช่การไปหยุดอะไร หยุดตัวคอยหยุดซะเอง พยายามจะทำให้ได้มันก็ยิ่งทำไม่ได้เพราะตัวพยายามนั่นแหละ เพราะการพยายามทั้งหลายมันคือการใช้จิตทั้งหมด จิตก็ไม่ใช่อะไรในจิตเองก็ดำริได้นะดำริขึ้นมาก็คือการใช้จิตนะใช้ในการอุปโลกว่างล้างดับล้างก็ใช้ได้ อุปโลกกำลังขึ้นมาก็อุปโลกได้ทำกำลังใช้กำลังทำงาน อุปโลกได้ ก็เหมือนทำงานทั่วไปก็มีการอุปโลกใช้กำลังนะ แต่ก็มีเวทนา ดังนั้นก็เลยต้องพอดีพอดี เห็นแล้วแล้วแล้วไป ได้ยินแล้วก็แล้วแล้วไป ไม่ยึดติดคืออะไรล่ะเนื้อหาความไม่ยึดติดเนี่ย เห็นก็ทะลุทะลวงเลยล้างช่วยไปเลย ได้ยินอะไรก็ทะลุทะลวงล้างช่วงล้างช่วยคลายช่วยไปเลยนั่นแหละ มันไม่ต้องอะไรซะก่อน ไม่ใช่เห็นแล้วก็อะไรซะก่อนเข้าใจไม่เข้าใจอะไรซะก่อน ใช่ไม่ใช่ซะก่อนหรือชอบไม่ชอบซะก่อน มันไม่มีก่อนไม่มีหลังมันไม่ต้องเป็นอะไรขึ้นมาซะก่อนนะ ล้างว่างล้างไปเลย ตั้งใจมากก็ไม่ได้นะมันตึง ตั้งใจจะล้างก็ไม่ได้นะมันตึงเกินไป ดำรินิดเดียว ดำริแล้วก็แล้วแล้วไปเลย ดำริล้างก็ เรียบร้อยเลยนะ ไม่ต้องตั้งดำริไม่ต้องคาดำริค้างไว้ ให้มันตึงเล่นๆ โอเคนะ โซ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 